มาบ้านใหม่ตา บ้านใหม่งามหนาตา กับแก้มกับแก้ม แก้มหน่อยกับแก้ม
ศาสนากันนะครับเรียนเชิญแขกเกียรติทุกท่านครับ
อะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
สรณัง คัจฉา มิ ตังสมาธิ สิกขาปะทัง ทุติยัมปิ สรณังคัจฉา มิ มากุศลา ปัญจขันธารูปขันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโตสังขารขันโตวิญญาณ
การแสดงพระธรรมเทศนา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต ตั้งแต่ดั้งแต่เดิมแต่รู้แต่ เมื่อมีงานศพเกิด เปิ้นฮ้องว่างานขาวดำ เอาละ ศรัทธาสาธุ
ครับ ท่านที่สามขอเรียนเชิญคุณแม่อำพรวิไลพงศ์นะครับ ขอเรียนเชิญท่านคุณครูอมราผลประกอบครับเรียนเชิญครับ
ความเจริญ แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ที่สามครับเรียนเชิญครับ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญท่านร้อยตำรวจโทหญิงนันทพรอยู่ชูฉายนะครับ เป็นตัวแทนประเคนถวายจตุปัจจัยและเครื่องไทยทาน
เอวะเมวะนิโตตินัง ปะกังกะปัง โสยธรรมติโชติอันติอายุวันโนสุขังพลังอายัน
ตาติกายุกา
สงสาร เจียงไฮ้นะครับ
ขึ้นแล้วเนี่ย